ชาวบ้านโวยจดหมายนับพันกองพะเนินบ้านลูกจ้างไปรษณีย์ต้นสังกัดออกโรงขอโทษ ชาวบ้านโพสต์ภาพจดหมายกองอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางสะพานน้อย โวยตลอดหกเดือนไม่เคยได้รับ ด้านหัวหน้าไปรษณีย์ประจวบขอโทษประชาชน ตรวจสอบพบลูกจ้างเหมานำจ่ายไม่ปฏิบัติงานผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าสันทัด ทัดเดชเกิด โพสต์ภาพและข้อความไปยังกลุ่มสาธารณะ คนรักบางสะพาน โดยระบุข้อความว่า นี่หรือไปรษณีย์ไทย รอเอกสารสำคัญ ส่งเอกสารมาหลายเดือนมากๆ ทั้งธนาคาร ใบเสียภาษี เช็คเงินสดและอื่นๆอีกมากมาย ผมต้องเดินทางไกลไปเอาเองจากต้นสังกัดดูกันครับ กองอยู่ที่บ้านแห่งนี้ในพื้นที่ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย เจ้าหน้าที่ส่งเอกสารไม่มีความรับผิดชอบเลย ต้นสังกัดทำอะไรบ้าง ร้องเรียนไปหลายรอบมาก เงียบ ระบบแบบนี้สมควรที่ให้ต่างชาติมาทำแทน ทั้งนี้มีสมาชิกในกลุ่มหลายร้อยรายเข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งแบ่งปันประสบการณ์ที่ไม่ได้รับจดหมายหรือพัสดุจากบุรุษไปรษณีย์มาเป็นเวลาหลายเดือน เคยร้องเรียนไปหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีอะไรดีขึ้น ขณะที่อีกหลายรายแนะนำให้ไปใช้บริการขนส่งเอกชนแทน นายสันทัดผู้โพสต์ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าไม่ได้รับจดหมายมานานกว่าหกเดือน ต้องไปตามยังต้นสังกัดที่ออกเอกสาร เช่น ธนาคาร ส่งผลกระทบต่องานหรือเรื่องเงินที่ต้องจ่ายให้ตรงเวลาขณะที่ชาวบ้านบางรายนั้นมีหมายศาลแต่ก็ไม่ได้รับ เท่าที่เห็นจดหมายกองไว้ในบ้านของบุรุษไปรษณีย์คนนี้ น่าจะมีนับพันฉบับที่ไม่ได้ส่งไปยังปลายทาง เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่คนนี้มีปัญหาส่วนตัว เคยร้องเรียนไปที่สำนักงานไปรษณีย์บางสะพานน้อยมาแล้ว แต่ก็ไม่มีการติดตามแก้ไข ทางด้านนายธีรพงษ์เทพมณี หัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่าบุรุษไปรษณีย์คนดังกล่าวเป็นลูกจ้างเหมานำจ่าย มาทำงานเข้าเดือนที่เจ็ด ซึ่งต้องมีการประเมินลูกจ้างทุกหกเดือน จากการตรวจสอบพบว่าไม่นำจดหมายไปส่งยังปลายทางจริง และลูกจ้างคนดังกล่าวพร้อมลาออกจากการทำงาน ส่วนจดหมายที่เหลือทางสำนักงานไปรษณีย์อำเภอบางสะพานน้อย จะทยอยนำจ่ายทุกฉบับทั้งนี้หลังจากได้ทราบข่าวรู้สึกตกใจ เพราะการทำงานไปรษณีย์คือการให้บริการ ต้องขยันและอดทน โดยปกติเจ้าหน้าที่จะนำจ่ายครบทั้งหมด ต้องขอโทษประชาชนและลูกค้าไปรษณีย์ไทยด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ